大家好，欢迎来到我的汉语宫 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องตำหนักจีน EP.3 นะครับ วันนี้หัวข้อที่พี่นนท์จะมาพูดถึงก็ยังเกี่ยวกับพินอินอยู่นะครับ แต่ว่าจะพูดในหัวข้อวรรณยุกต์และการผสมเสียงในภาษาจีน ก่อนอื่นเรามาดูเรื่องของวรรณยุกต์กันก่อน วรรณยุกต์ในภาษาจีนมีทั้งหมด 4 เสียง แต่ในบางตำราเขาบอกว่ามี 5 เสียง โดยที่เขาได้รวมเสียงเบาไปแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้ที่ทุกคนเห็นบนหน้าจอเป็นสัญลักษณ์แทนวรรณยุกต์ในพินอินนะครับ เดี๋ยวพี่นนท์จะพาผันเสียงไปทีละตัวนะครับ โดยที่พี่นนท์จะยึดสระเดี่ยวในภาษาจีนเป็นหลัก ตัวแรก อา เสียง 1 อา เสียง 2 อา เสียง 3 อา เสียง 4 อ้า ต่อไปจะเป็นเสียงโอ โอ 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 เสียงเออนะครับ เออ เอ๋อ เอ๋อ เออ เสียงอี อี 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 อี้ เสียงอู อู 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 อู้ เสียงอือ อือ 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 อื้อ คนที่ดูมาถึงตอนนี้กรอกลับไปดูอีกรอบนึงแล้วออกเสียงตามนะครับ ต่อไปพี่นนท์จะพาทุกคนนำพยัญชนะและสระเดี่ยวมาผสมแล้วผันเสียง พี่นนท์จะยกตัวอย่างทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ตัวแรก ปัว อา ปา ปา ป๋า ป๋า ป้า ตัวที่สองนะครับ เตอ อี ตี ตี ตี๋ ตี๋ ตี้ ตัวอย่างตัวสุดท้ายนะครับ ฟัว โอ โฟ โฟ ฝอ ฝอ โฟ สำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ให้นำพยัญชนะและสระเดี่ยวผสมกันแล้วลองออกเสียงดูนะครับ ต่อไปพี่นนท์จะพาทุกคนนำพยัญชนะผสมกับสระผสม พี่นนท์จะยกตัวอย่างให้ฟัง 3 ตัวนะครับ ตัวแรก ปัว ไอ ไป ไป ป๋าย ป๋าย ป้าย ตัวที่สอง เฮอ อวน ฮวน ฮวน หวน หวน ฮวน และตัวสุดท้ายนะครับ จี เอียว เจียว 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 จิ๋ว จิ้ว พี่นนท์แนะนำให้นำพยัญชนะและสระผสม ลองผสมกันดูแล้วผันวรรณยุกต์นะครับ และสุดท้ายที่เราจะไม่พูดไม่ได้นั่นก็คือเสียงเบานะครับ เดี๋ยวพี่นนท์จะยกตัวอย่างให้ดู 3 ตัว ตัวแรก ปัว อา ปา ปา ป๋า ป่า ป้า เสียงเบาก็คือเสียงที่ไม่มีสัญลักษณ์แทนวรรณยุกต์ไว้ด้านบนสระ จะออกเสียงว่า ปะ จะไม่ลากยาว จะสั้นๆ นะครับ เดี๋ยวพี่นนท์จะยกตัวอย่างให้ดูอีกหนึ่งตัว เคอ วน ควน ควน ขวน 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 เสียงเบาจะเป็น ควัน และตัวสุดท้าย ชื่อ อัง ชาง ชาง ฉาง ฉาง ช่าง เสียงเบาก็คือ ชัง การวางตำแหน่งสัญลักษณ์บนวรรณยุกต์นะครับ เราจะวางไว้บนเสียงสระ เมื่อเป็นสระเดี่ยวเราจะไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีสระตัวเดียว แต่ถ้าเป็นสระผสม เราจะต้องยึดตำแหน่งตามลำดับที่พี่นนท์ให้บนหน้าจอนี้เลยครับ นั่นก็คือ อา โอ เอ อี อู อื พี่นนท์จะยกตัวอย่างให้ดู 3 ตัวนะครับ คำแรกคำว่า 坏 坏 มีสระ อู อา อี ถ้าเราดูตามลำดับก่อนหลังที่พี่นนท์ให้ไว้ ตัว R จะอยู่หน้าสุดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์แทนวรรณยุกต์จะต้องวางไว้ข้างบนตัว R ตัวอย่างคำที่ 2 คำว่า เหมย ทุกคนลองดูในคำคำนี้นะครับ เป็นสระผสมระหว่างสระเอกับสระอี ถ้าดูตามลำดับที่พี่นนท์ให้ เสียงเอจะมาก่อนอี เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์แทนวรรณยุกต์จะต้องวางไว้ด้านบนเสียงเอ และตัวอย่างตัวสุดท้ายนะครับ คำว่า เชียง ทุกคนลองดูสระเอียง จะมีสระเดี่ยวอีกับสระเดี่ยวโอเป็นส่วนประกอบ ถ้าดูตามลำดับที่พี่นนท์ให้ไว้ เสียงโอจะมาก่อนอี เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์แทนวรรณยุกต์จะต้องวางไว้ด้านบนเสียงโอ และสุดท้ายจะเป็นกฎพิเศษหนึ่งข้อเกี่ยวกับการวางสัญลักษณ์บนวรรณยุกต์นะครับ นั่นก็คือคำที่ผสมด้วยสระอิวและสระอุย สัญลักษณ์แทนวรรณยุกต์จะวางไว้ด้านหลังสุดเสมอ เหมือนตัวอย่างที่พี่นนท์ให้เลยครับ สำหรับเนื้อหาเกี่ยวกับพินอินในวันนี้ก็ถือว่าใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว คนที่ดูมาถึงตรงนี้ พี่นนท์แนะนำให้กดรีเพลย์ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ออกเสียงตาม ฝึกตาม เมื่อทุกคนฝึกคล่องแล้ว พินอินก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อีกต่อไป สำหรับวันนี้ 再见。